สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดียามเช้าพี่น้องจ๋า วันนี้วันอาทิตย์ วันหยุด วันพักผ่อนของหลายๆคนเนาะ หลายๆคนก็ยังทำงานปกติอยู่ มื้อนี้บ่มีก็พามาเลาะตลาดเช้า วันอาทิตย์นั่นเอง ตอนนี้หกโมงเช้าพี่น้อง ตลาดเขาเจ้าลงตั้งแต่ตีสี่ตีห้า เจ็ดโมงก็เลิกแล้ว อากาศก็สีสีหนาวหนาวมีหมอกลงพร้อม ตื่นเช้ามาเขาเจ้าก็ปล่อยงัวออกจากคอกจากหลัก อยู่ไสแน่หนาวแน่พี่น้องจ๋า แต่พอสายๆมาพอลมเด้ มื้อนี้สาวแสง ยายลุนก็มาลงตลาด ตลาดก็เป็นตลาดบ้านๆพี่น้อง ผู้ใดมีหยังก็เอามาขายเนาะหมักถั่วหมักแตง ข้าวโพดสาลี บ่มีก็บ่ค่อยได้มาดอกนานๆที ก็มีเสื้อผ้ามีรองเท้านะจ๊ะ ของใส่ของกิน ผักผลไม้กระติบข้าว แต่ว่าคนก็สิหลายแต่เฉพาะยามเช้าเด้ เจ็ดโมงเลิกแล้วแป๊บเดียวเนาะ เขาเดินตลาดแค่ครึ่งชั่วโมง มัน
คือกันเบิ้ลเขาจับยัดจนเต็มโลก เต็มโลกแล้วมันออกนี่ตรงนี้มันหลายข้าวมันบอก
ยังมีอายหมอกอยู่ มีผัก มื้อนี้รู้สึกว่าคนก็สิหลายอยู่เด้มันก็สิหลายแต่ช่วงนี้ล่ะ เสื้อผ้ากันหนาว กระต่ายขูดมะพร้าวก็มี เสื้อผ้า ได้หยังล่ะ
โอ้ยยังบ่ทันได้หยังพี่น้องเลยกำลังมาเลาะ
ส่วนใหญ่ก็มีแต่คนบ้านเจ้าของแล้วพี่น้องแล้วก็บ้านติดติดกันเนี่ยเนาะ เสื้อผ้า หน่อไม้หมักหอย มี ผักหมักกะทันส้มผัก
จมพักบัวเนาะ
ยายข้างบ้าน
ขายกระปูพร้อมไหน
มีฮอดกระปูบ่
เออ
ส้มผัก
จมผักบัว
นี่ มื้อนี้สาวแสงเพิ่นบ่ได้ขายปิ้งย่างเพราะว่าสาววันบ่อยู่แล้วก็บ่มีเวลายากขายหลายอย่าง เนาะสาววันขึ้นสวรรค์ตั้งแต่เมื่อวาน ขายหยังแสง นางขายอันเค้กขายแซนด์วิชแล้วก็ ชาเขียวชาไทย เอาไก่เบิดแล้วบ่ยายรุ่นคือเห็นลงหลายโตอยู่
ตัวนึงเฮ้ยได้ยังตัวเดียว
ยังเหลือตัวสุดท้ายนะจ๊ะ
ได้ยังตัวนี้ระเบิดเลย
ไก่เพิ่นเอ่อสำแหละครัวเรียบร้อยพี่น้อง
เมื่อเก็บใหม่ได้ผักบงนะเขาจะได้เบิด
เอาเบิดแล้ว
เบิดแล้วจ้า
ได้จักกำของข่อยนะ
โอ้ยหมูมาสอบไปย่อย
บ่มีอันเก็บผักบุ้งผากมาให้ยายรุ่นขายให้หมดแล้วหมดตั้งแต่เช้า ต้นหอมผักชีเพิ่นก็หมดตั้งแต่เช้า ยังเหลือมะเขือเทศกับอ่า อีหยังอันนั้นนะ ผักขี้เหล็ก อันนี้เม็ดในผักพันธุ์ผักเพิ่น นี่ ในผักกาดในผักซีเอาไปหว่านไปปลูกเนาะของเพิ่นเองนะพี่น้อง
อีน้อยมักเล่นนี่บ่ซื้อซ้อยบ่
ยังเหลือมะเขือเทศ
ให้ใส่น้ำแน่เงินมึงน่ะ
เหลือแค่นี้
จักทงเท่าไหร่ทั้งสิบบาทห้าบาทจ้า
อีน้อยอีน้อยก็ยังย่างกายเนาะ ส่วนใหญ่ก็รู้จักกันเบิดพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นขายปิ้งย่างแต่อาทิตย์อะขายดีเด้
บักเดือยเราเอามาหน่อยแล้วอะ
เนาะ
เอาต้มมาลงเบิ่งมันเบิดเลยเด้ ยังยังอยู่
มื้อนี้ยายลุนขายดี เพิ่นว่าผักบุ้งที่บ่มีเก็บน่ะ เขาเจ้าถามหาแซวๆหมดแล้วว่าซั่นว่า ผักหมักถั่วเนาะผักกาดต้นหอมผักชี มะกล้วยข้าวโพด
มามาจ้ามา ห้าบาทห้าบาทจ้าบ่หลายเด้อเบิดละเด้อ เบิดละจ้าเบิดละจ้า
ขายดิบขายดี
ขายดับขายดีจ้าป้องมันใหญ่ๆเลยค่ะ ขายดิบขายดี
อันนี้ไม้ละเศร้าบาทนะจ๊ะไก่บ้านนี่เศร้าบาทเศร้าบาท
จ้าจ้า จ้าซาบาทซาบาทยี่สิบห้าค่ะ
อันนี้เท่าไหร่ เศร้าห้าบาทน่องกับปีกเศร้าห้า
จ้า
อันนี้ซาว
จ้าไก่บ้านเราเลยค่ะ เลือกได้เลยเนื้อเนื้อเลยค่ะ
อันนี้ไม้ ไม้ละสามบาทเอาสองไม้อะนะ
เอาสองไม้ละค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ปิ้งใหม่ๆเลยพี่น้อง
ปิ้งใหม่ๆในเตาย่างใหม่ๆเลยบ่ได้ย่าง ไว้โดนขายแบบสดๆเลยค่ะ
หมดแล้วคือหมด
หมดแล้วก็คือหมดค่ะ ขายวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์ค่ะ
แม่ค้าขาย ปิ้งไก่ประจำตลาด
ตั้งแต่เริ่มต้นเปิดตลาดค่ะ
มาก่อนได้เลือก จนตลาดจะเจ๊งแล้ว
จนตลาดจะเจ๊งโอ้ยจะไม่เจ๊งค่ะไม่เจ๊งค่ะคนเยอะมาก
<laughs> ยังขายดิบขายดี
คนเยอะคนเยอะตลาดบ้านเฮาคนหลาย
อืมคนหลายเนาะมื้อนี้แฮ่งก็หลายเป็นพิเศษ
แม่นมื้อนี้หลายกว่าอาทิตย์ก่อนนั่นล่ะ
อืมแม่นเจ้า
อาทิตย์ก่อนคนบ่หลายอาทิตย์นี้คนหลายหลาย ไป ขอบใจจ้า หายากบ่นาง ยากนะได้
มีฮอนมะขามป้อมขายพุ่นน่ะ ผักผลไม้ หมูก็มีเด้ เขียงหมูเขาเจ้าก็สดสด แตงโมก็มี อุ้ยเห็นป่าซาบะ เห็นป่าซาบะปกติสิบ่ค่อยมีในเมืองยังบ่มีเด้ส่วนใหญ่มีแต่ปลาทูเนาะ ปลาซาบะเอาไปต้มยำ อาหารทะเล อาหารทะเลบ่มีเนาะมีแต่อันนี้ เอาปลาซาบะให้แหน่แม่ค้า เอาสองโล กิโลเท่าไหร่นี่ กิโลละเจ็ดสิบบาท
เอาไปต้มยำเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น
เนาะเนื้อมันหลาย
แม่นมันมัน
มักเอาไปต้มยำ ตัวใหญ่ๆประมาณสามตัวโล
สามสี่ตัว
อืม ปลาทู ปลาสองโลคือได้หลายแท้
จะไปในหนึ่งได้ตึงให้แล้ว ได้ได้ ร้อยสี่สิบบาท
ร้อยสี่สิบบาทโลละเจ็ดสิบ บ่ค่อยมีเด้ น้อยนักตลาดกับ นานๆที อากาศเย็นอากาศหนาวพี่น้องเขาเจ้ากำลังกำลังทยอยมา
สามร้อยหกสิบจ้า
สามร้อยหกสิบบาทนะจ๊ะ
ใจเด้อ
มันหนาวพี่น้องเนาะ เขียงหมู ประเภทอาหารผัดข้าวผัดก็มีเด้ อ่าร้านขายไข่ก็มีเด้ เขาเจ้าก็ขายไข่โดยเฉพาะ เอาเธอ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยข้าวโพด มันเผา ข้าวโพดเหลืองหรือขาว เหลืองบ่ อันนี้ก็คนบ้านเจ้าของ ข้าวโพดดอนบ่เนี่ย อ้าว ถุงละสามบาท
ตัวฮะ ตัวฮะซื้อเมื่อน้ำเจ้าน่ะอันสายเบิดนายเอ้ย น้ำบวบอันนี้มักเล่นนี่
อืม เออ ยังยังอยู่
ยังอยู่ อาทิตย์หน้าพู้นแหละ
เอา เอาให้ได้สองถุง
เอามาให้จนเขาลืม
มาตลาดก็ต้องซื้อนะจ๊ะ มาแต่เทื่อก็บ่เคยอั่น ว่าบ่ซื้อจักเทื่อ สี่สิบบาท อืม จักได้หยัง ได้ปลาได้ปิ้งไก่ จักสิกินหยัง โอ้ ถั่วดินก็มีเนี่ยเขาเจ้า
ถั่วดิน ถั่วดินเป็นต้มอันนี้นะถั่วดินลูกหวานนี่
อืม กิโลเท่าไหร่แม่ใหญ่ เออ กิโลละสามสิบพี่น้อง แล้วปลูกเองแล้วส่วนใหญ่น่ะ ที่เขาเจ้าเอามาขายนะเขาเจ้าปลูกเองเด้ ลูกชิ้นปิ้ง เขาเจ้าก็ขายอัน ห้าบาทสิบบาทเนาะ พวกผักพวกหยัง ลูกชิ้นก็มี อ้าว กลับมาอีกทียายลุนหมดแล้ว เอามีหอดผ้ามาขายสิยายลุน มีผ้ามาขายด้วยนะจ๊ะ ลูกค้าส่วนใหญ่ขนมนี่ก็มีแต่รุ่น จิ๋ว แต่ว่าขนมนี่มีอยู่สองเจ้า ของสาวแสงกับของแม่น้องหลิงเนาะ
เบิดละจ้า เออแม่นเด้ยาไก่คั่วแล้วตัวนึงนี่ซื้อไส้แน่นี่
ไก่คนแล้ว
เออคั่วเรียบร้อยจ้ามือต้มมือแกง
ไก่เหลือตัวหนึ่งของยายลุน
คั่วไก่หกโต
คันแม่นเพิ่นขายปิ้งนะได้ขายดีเพราะว่ามันบ่มีอาหารสุกในตลาดนี่ส่วนใหญ่ก็มีแต่ขายผักขายหยังแล้วก็อาหารดิบ
เอาตัวไหนตัวนี้บ่โอเค
ขายเครื่องเบิดแล้วล่ะขายในเด้อคนเด้อ บ่บ่ขายเด้อคนนะเฮ้ยคนเก่านะเอาไว้นี่แหละ
ขายบ่ออกคนน่ะขายบ่ออก
ได้ดอกสองแสน ใกล้บ้านนะจ้าคั่วเรียบร้อยจ้า
ได้หยังยายอ่อนเลาะสิบลบอยู่กินอาหารทะเลมันก็แล้วแต่เด้ตลาดเนี่ยบางมื้อก็ของขายหลายบางมื้อก็บ่มีคนขายก็มีเนาะเพราะว่ามันก็แล้วแต่ของขายคือยายรุ่นจั่งซี้อะมื้อใดเรามีของขายเราก็มาลงมื้อใดบ่มีของขายเราก็บ่ได้มาคันของขายเล็กๆน้อยๆเราก็ฝากสาวแสงมาเนาะได้อิหยังเลยยายรวย
จ้าสวัสดีพี่น้องเอาก็มานี่
หากก็มาจนตลาดเขาสิเลิกแหละหาก็ได้บักแตงถุงหนึ่ง
เออในใช้คือว่าขาย
เบิดแล้ว
เอาว่าสิถามมาชื่ออยู่
พวกผักพวกหยังเบิดแล้วยังเหลือแต่ไก่
เอาเดี๋ยวปี้
ปิ้งวันบ่อยู่แล้วบุกเขาบ่ปิ้ง
โอ้คิดว่ามาซื้อถามมาซื้ออยู่นี้ฉันดอกกลับไปซื้ออยู่ผู้อีกจ้ะ
ซื้อหยัง
พี่ไก่ว่าสิซื้อของในนี้ว่ะ
อ๋อ เหลือแต่ปิ้งไก่ยายแล้วสิเบิดแล้วไปได้ไหมยายรวยเอา
ในรุ่นเราขายได้
ขายเป็นโต
ปิ้งไก่ก็ขายดีดี เบิดแล้วเด้เราปิ้งแป๊บเดียวอ่ะหมดแล้ว หมดแล้วเห็นเต็มถาดแล้วเบิดแล้ว เนาะ แล้วขายดีเด้ เพราะว่าบ่มีคนขายอาหารสุกแหม เบิดตลาดนี่มีแต่ผักมีแต่อิหยังสิ เหลือปิ้งเดียวสุดท้ายยายรวยไปซื้อซ้ำ
ถั่วดินมาตก
ถั่วดินสามสิบบาทเองนะนั่น แล้วมันก็ลกเมื่อวานเนี่ย เออ โลนึงอ่ะสามสิบบาท แล้วปลูกเองแล้วเนาะ มันก็เลยถือมักทั่วมักมักทั่วกำละสิบบาทผักก็กำละห้าบาท ข้าวโพดถุงละ สามบาท บ้านเฮาเขาขายส่ำนี้พี่น้อง ห้าบาทสิบบาท ซื้ออีหยังละแม่ค้า เห็นข่อยถือเงินบ่ได้เนาะจะแม่นอยากได้เงินข่อย
อยากได้เงินพี่น้อง เอ้
ปลาทู อันนี้ก็เป็นญาติพี่น้องนะสาวเนาะ
คุณเด้อ งามมันนี่งาม เอาเครื่องบ่คุณ
เอาไตไก่ให้เด้อสองโล
มันบ่ไหวเด้อ
ร้อยสาว
ใจเด้อขอบใจหลายๆ
มื้อนี้คนขายก็หลาย คนซื้อก็หลายอยู่ เพราะว่าผักก็เริ่มหลายเด้ ไก่ตัวสุดท้ายได้ขายแล้ว <laughs> เอาไก่มาจากตัวยายรุ่น ไก่หกตัว แต่เพิ่นขายเป็นไก่สดหกตัวเบิดแล้ว อันนี้นางทำเองนะจ๊ะ ทำเองขายเอง แป๊บเดียวแดดเริ่มออกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาเฮานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศได้เพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี บ่มีก็ได้หลายอย่างอยู่ หมดหลายร้อยอยู่